สวัสดีครับวันนี้พบกับ เอ็ม บี Live M I B Live รอบพิเศษนะครับกับผมครูชัยชัยพลนะครับแล้วก็พี่บอยวิสุทธิ์แสงอรุณเลิศโอ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
้ นะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมมากินข้าวกับพี่บอยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะมาเดินงานหนังสือแล้วก็มานัดคุยงานกันด้วยวันนี้ก็เลยมีมาทำไลฟ์พิเศษกัน
อืม
นะครับวันนี้หัวข้อดีมากนะครับตอนนี้คนทยอยกันเข้ามาแล้วอยู่ที่ สิบแปด viewer แต่ตอนนี้ผมอยู่ในร้านอาหารครับอยู่ในร้านอาหารก็เลยรบกวนอยาก ใครเข้ามาแล้ว
อ่า
แนะนำลอง
แนะนำเลยฮะเมนูอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับช่วยแนะนำหน่อยว่าเสียงโอเคหรือยัง
อ๋อ
นะครับตอนนี้ได้ยินเสียงป่ะครับถ้าใครได้ยินเสียงช่วย พิมพ์มาบอกว่าได้ยินหน่อยครับ
อ่าเสียงชัดเจนไหม
ถ้าไม่ได้ยินก็บอกไม่ได้ยินภาพชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมช่วยรายงานตัวนิดนึง
อืมอืม
นะครับ
นะฮะ
คุณเกตครับสวัสดีค่ะครูชัยและคุณบอยสวัสดีครับคุณเกตได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับตอนนี้
โอ้โห ตอนนี้นะฮะว่าผมเห็นครูชัยอ่านคอมเมนต์แล้วพูดแบบนี้นะผมรู้สึกได้เลยว่าผมต้องไปตัดแว่นใหม่ละ <laughs> ผมมองไม่เห็น <laughs> ว่าเขียนว่าอะไร
โอเค นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอใครได้ยินเสียงช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ยินเสียงเดี๋ยวเราจะได้เริ่มกันเลยหัวข้อวันนี้โหอลังการมาก
โอ้
ชัดเจนครับได้ยินค่ะโอ้โหแจ่มเลยภาพโอเคเนาะ
โอเค
ได้ครับ วันนี้ครับหัวข้อสุดแสนอลังการครับถ้าใครจะฟังเพจติดตามเพจบอยตอสมาจะเห็นว่าเพจบอยตอสเนี่ยเป็นเพจที่
อืม
เนื้อหาดีเสียสมาธิ ขอโทษทีครับเมื่อกี้มี
อ่ะ ใครโทรมาสักอย่าง
กระตุกนิดหน่อยกระตุกมีโทรศัพท์มานิดหน่อย
เออ
นะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับทั้งหมดสองร้อยสี่สิบคนได้ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะครับอ่ะ
อืม
มาว่ากันหัวข้อวันนี้ครับสามเทคนิคในการสร้าง Organic Reach
อืม
คนอะไรนะครับคนไลฟ์เพจหลักแสนคนเห็นหลักล้านว้าว
โอ้โห หัวข้ออลังการมากครับเราเตรียมตัวกันมาสิบแปดเดือน
เพื่อวันนี้เลย
จริงๆสิบแปดนาทีที่แล้วนั่นแหละ
สิบแปดนาทีที่แล้วนะครับว่าพี่บอยมีของอยู่แล้วเดี๋ยวผมขอทวนความรู้ที่เราคุยกันเมื่อตอนเย็นนิดนึงครับ
เออ อ่า
Reach คืออะไรครับ Reach คือจำนวนคนครับที่เห็นโพสต์ของเรานับเป็นคนนะครับซึ่งต่างจากว่า impression อันนั้นเนี่ยจะนับเป็นครั้ง
อืม อืม
ถ้าโพสต์นี้ครับเราเห็นมีคนเห็นทั้งหมด หนึ่งหมื่น reach นั่นแปลว่ามีคนเห็นโพสต์นี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนซึ่งปกติแล้วครับ Organic Reach Reach จะแบ่งเป็นสองประเภทคือ Organic Reach กับ Paid Reach
อืม
Organic เนี่ยเป็น Reach ที่มาร์คซักเบิร์กประทานมาปกติเพจทั่วไปเนี่ย
<laughs> เอาประธานมาเลยเหรอ่ะ
อยู่ราวๆหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับถ้าแฟนเพจแสนห้าอย่างเงี้ยคนเห็นแค่พันห้าเท่านั้นเอง
อ้าว อ้าว อืม
แต่ปรากฏว่าเพจพี่บอยเนี่ย Organic Reach สูงปิดปลิ้วมากๆถ้าสูงปิดปลิ้วคือ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ up บางอันอาจจะ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ด้วยซ้ำโพสต์ของพี่บอย
อืมอืม
นะครับวันนี้ก็เลยอยากถามพี่บอยหน่อยครับว่า ทำยังไงถึงให้มี Organic Reach สูงขนาดนั้นวันนี้พี่บอยมาพูดในกี่เทคนิคนะครับ
อืม สามเทคนิคครับก็อย่างที่บอกใช้เวลาสิบแปดนาทีคิด
สามเทคนิค โอเค
อาแต่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นหลักการเป็นเป็นเป็นวิชาการอะไรมากมายก็ เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าทำยังไงให้ เอาง่ายๆคือว่าทำยังไงที่เราจะโพสต์แล้วมันมีคนชอบ ชอบแล้วเขาถึงบอกต่อถูกไหม
ครับ
จริงๆ Organic Reach ก็คือแปลง่ายๆว่าเหมือนกับมันเป็นไปโดยธรรมชาติ ถูกไหม
อืม
มันเกิดการพูดถึงพูดต่อหรือว่าเขาเข้าถึงได้ได้ได้แบบพูดกันต่อๆบอกกันต่อๆโดยที่เราไม่ได้จ่ายตังค์ที่บอกนะครับ
อืม นี่คือประเด็นครับ เพราะว่าปกติแล้วครับ ถ้า Facebook คนเห็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ คนที่ไม่เห็นอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราให้เขาเห็นเนี่ย เราต้องจ่ายตังค์ boost post นี่คือ paid reach แต่ถ้าเพจไหนทำคอนเทนต์ได้ดี
ต้องจ่ายตังค์ อืม อืม
แทบไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่า Organic Reach ก็สูงพออยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับ คอมเมนต์ ช่วงนี้ใครมีคำถามถามมาต่อไปถามจริงตอบจริงนะครับถ้าไม่ถามตอนนี้ไม่มีโอกาสจะถามแล้วนะครับ
อืม อ่ะถูกต้องนะ
คุณป่านบุญเพชรบอกว่า พี่บอยฮีโร่ของหนู หนังสือของพี่ช่วยชีวิตหนูมาหลายครั้งแล้วนะคะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับสุดยอดเลยนะครับหนังสือผมมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำยังไงทำไมมันช่วยชีวิตยังไง
อ่าคุณป่านคุณพี่บอยถามว่าช่วยชีวิตยังไงเล่ามาต่อนะครับคุณบิ๊กบิ๊กครับสวัสดีครับเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆของพี่บอยปกติเห็นเห็นตัวดิบดิบ
เออ เออเออ เดี๋ยวปกติอยู่ตามช่องแช่แข็งหรือยังไง
<laughs> โอเคครับ
เอาข้อแรกข้อแรกก่อนไหมหรือว่าเราต้องอ่ะหรือยังไงหรือเราจะดูคอมเมนต์ก่อน
ตอนนี้ ข้อแรก คอมเมนต์หมดแล้วเดี๋ยวผมจะแทรกคอมเมนต์ไปเผื่อเขามีคำถามอะไรข้อที่หนึ่งครับ
โอเคโอเคโอเค ข้อที่หนึ่งนะครับคือทำยังไงจะให้มีมี organic reach หรือว่าคนชอบแล้วเขาอยากจะพูดต่อของเราไปเรื่อยเนี่ย ผมว่าอันดับแรกก่อนเลยนะคือเราต้องมันมีมันมีภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งนะครับเป็นตัวย่อ ดับเบิลยู ไอ นะครับ W I I F M
โอ้โห
นะครับวี เอฟ เอ็ม
W I I F M
อ่ามันย่อมาจากคำว่า what's in it for me มีอะไรอยู่ในนั้นที่มันเกี่ยวข้องกับฉันบ้าง what's in it for me
What in it for me เมื่อโพสต์คอนเทนต์หนึ่ง
คือ ถูกต้องคืออย่างนี้ครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยจริงๆเราคิดถึงตัวเองก่อนแหละ เราคิดถึงเลยว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกี่ยวกับฉันยังไงมันมีอะไรอยู่ในนั้นที่มันเกี่ยวกับฉันบ้างสิ่งที่ผมจะคิดเสมอคือว่าเวลาผมผมโพสต์หรือผมเขียนอะไรไปเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับคนอ่านหรือว่าคนที่จะดูคอนเทนต์ของเราไม่ว่าจริงๆจะเป็นวิดีโอจะเป็นภาพจะเป็นตัวหนังสือได้หมดคือคิดแทนเขาว่าเขาได้อะไร
อืม อืม
เพราะว่าคนเราเวลาอ่านคอนเทนต์เราต้องสู้กับสงคราม
อืม
news feed ถูกป่ะ
ครับ
เราคิดอย่างเดียวครับมันมีอะไรเกี่ยวกับฉัน
อืม
ถูกไหมผมคิดอย่างนี้ว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับเขา นะพอเราคิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยคอนเทนต์มันจะออกมาแล้วเขาเรียกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะโดนใจเขา
อืมนี่คือหลักข้อแรก
นะครับ หลักข้อแรกเลย
ทวนใหม่ครับ W I I
เอฟ เอ็ม
F M what
เราเรียกย่อๆว่า V วี เอฟ เอ็ม ก็ได้ ดับเบิลยูไอไอเหมือนเครื่องเล่น
V F M
V อะเกม V สมัยนะที่เขาเล่น
โอเคก็ V F M What in it for me ครับ
V อ่ะอ่า วี เอฟ เอ็ม นะครับคิดก่อนเลยว่าอืม
ปกติ ปกติพวกแบรนด์ต่างๆเนี่ยเวลาออกคอนเทนต์อะไรเนี่ยมักจะชอบคิดถึงแต่ตัวเองทำยังไงให้ตัวเองดีทำไมตัวเองขายได้ตัวเองดีแต่พี่บอยถือว่ากลับมุมคิดเลยถ้าเป็นขวดน้ำนี่คือกลับแบบนี้เลย
อืม อืม เดี๋ยวความนะมีการเทนะนี่ผมอยากให้ดูไมค์จริงๆเลยนะฮะเนี่ยคุณเห็นไมค์ไหม
โอเค ปรับแบบนี้เลย <laughs> เอาโชว์ไมค์กันหน่อยครับวันนี้ เราอยู่ร้านอาหาร
ไม่ที่ทำจากช้อนนะฮะ
นะครับ What in it for me คือนึกถึงคนอ่านเป็นสำคัญ
อ่านั่นแหละ ใช่นึกถึงคนที่จะเสพคอนเทนต์หรือว่าคนที่จะเป็นลูกค้าคุณก็ได้คุณก็นึกว่าจริงๆเขาเขาต้องคิดอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวอะไรกับเขา
อืม
ถ้าเรานึกถึงใจเขาได้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรพอเราเราเราใส่อะไรไปปุ๊บมันโดนหมด
อ๋อนี่คือข้อที่หนึ่งครับ
นะครับ
W I I
ใช่นะครับ
F M ครับคุณณัฐวุฒิทองสุขคอมเมนต์ว่าชอบครับมีสาระเข้าใจง่ายครับอ๋อยังไม่ได้ถามอะไรชมขอบคุณมากนะครับ
นะฮะ ปกติผมก็มีสาระอย่างนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะตอนนี้
เออโอเค
<laughs> เอาข้อสองข้อสองนะครับพอคุณรู้แล้วว่ามันมีอะไรอยู่ใน
ข้อสองครับ
ในนั้นบ้างคุณคุณถามแทนเขาเลยแทนที่จะคิดว่าฉันได้อะไรจากการโพสต์จากการทำสิ่งนี้คุณคิดเลยว่าเขาได้อะไรนั่นคือข้อแรกนะ
ครับ
ถูกไหมครับข้อสองเนี่ยผมว่าครูชัยก็ทำสิ่งนี้ก็คือว่ามันเหมือนเรา เราจะจีบสาวสักคนหนึ่งอะนะซึ่งเราสองคนจริงๆหมดสิทธิ์ละนะฮะจริงไหมถูกไหมเออนะ
เออเออเออใช่ครับแล้วแล้ว
คุณทำท่าเหมือนไม่แน่ใจว่าคุณจะไปจีบสาวได้
<laughs> เออครับ
ไม่ได้แล้วนะฮะ
โอเค
นะ คือมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ
อ๋อ
นะครับคือผมเชื่อว่าหนึ่งในในเหตุผลหลักเลยที่แฟนเพจของผมเนี่ยมันมี Organic Reach เยอะก็คือ มันคือการมารวมกันโดยนัดหมาย
โอ้ไม่ใช่วาฆบูชาไม่ได้น้ำหมาย
คือเรา ไม่ใช่มาค้าบูชานั้นคือมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายอันนี้เรานัดหมายกันเลยว่าอย่างเช่นเพจของผมบอยสตอยก็เราจะเจอกันทุกเจ็ดโมงเช้า
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะจะเขาเรียกว่าทุกคนก็จะมามาดูมาอ่านพร้อมๆกันพอมันพร้อมกันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับการรวมแสงนะครับครูชัย
ครับ
นะตอนแรกมันกระจายแต่ถ้าเกิดเรานัดพร้อมกันปุ๊บมันเหมือนเอาเลนส์มารวมแสงปุ๊บมันยิงไปที่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาพอเจ็ดโมงเช้าหรือว่าเลยไปแปดโมงเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดอาการเขาเรียกว่าหน้า news feed จะเต็มไปด้วยการแชร์สิ่งที่ผมเขียนหรือว่ากดไลค์หรืออะไรพวกนี้มันก็จะเป็น
อืม
Organic Reach ในตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อ
คือการนัดกัน
ทำไมต้องเจ็ดโมงเช้า มีมีนัยยะอะไรที่ลึกซึ้งไหมครับ
จริงๆจริงๆผมว่านะถ้าเกิดผมตั้งว่าผมตั้งแปดโมงเช้าครูชัยก็ถามอยู่ดีแล้วทำไมแปดโมงเช้า
เออนี่พี่บอยกวนตีนก็แบบเนี่ยไม่ใช่เออโอเคโทษครับพี่เออ
ถูกป่ะ สรุปก็คือจริงๆอะไรก็ได้แต่ว่าผมผมเจ็ดโมงเช้าเนี่ยผมแค่คิดว่า
อืม
ทุกคนน่าจะตื่นแล้วตอนนั้นแล้วก็เตรียมตัวจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตวันใหม่ นะครับผมก็คิดว่าไอ้สิ่งที่ผมเขียนเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะอ่าน
อืม
ตอนที่มันเริ่มต้นวัน นะผมก็เลยเจ็ดโมงแต่ว่าถ้าคุณจะตื่นแปดโมงเก้าโมงคุณก็มาอ่านได้
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ถ้าหกโมงผมยังไม่ตื่น
อ๋อ
นะฮะ นั่นแหละ
โอ้ยอันนี้อันนี้ดีมากเลยนะมันเป็นมุมคิดพิเศษมากเลยว่า เจ็ดโมงเช้าเนี่ยพอทุกนัดทุกเจ็ดโมงเช้าต้องมาเจอกันเนี่ยเพราะงั้นเจ็ดโมงเช้าแล้วคอนเทนต์พี่บอยเป็นคอนเทนต์ที่แชร์ดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีมีคุณค่าต่อสังคม
อืมอืม อืม
คนก็จะแชร์กันแบบพร้อมเพรียงกันไม่ใช่แบบ
อืม อืม
เจ็ดโมงแชร์ทีแปดโมงแชร์เก้าโมงแชร์ถ้าเราโพสต์ไม่เป็นเวลา
อืมอืม
และรวมถึงบางคนครับทุกๆเจ็ดโมงอาจจะ search เข้าเพจพี่บอยเองเลยก็ได้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอหน้าไทม์ไลน์เลยก็ได้
เป็นไปได้เออถูกต้องถูกต้อง
เข้ามาดูเองว่าแม่งมีอยู่แล้วแม่งมี
ผมว่าเป็นไปได้ผมว่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
อ๋อ
มันเหมือนมันเหมือนจริงๆผมผมคิดอย่างเงี้ยครับว่าเวลาเราทำอะไรถ้าเราเราเห็นมันใหญ่เนี่ยเราจะทำใหญ่ แปลว่าอะไรผมเห็นแฟนเพจของผมเนี่ยจริงๆเหมือนช่องรายการช่องหนึ่งเหมือนคอลัมน์หนึ่งในนิตยสารชื่อดังในหนังสือพิมพ์ชื่อดัง
ครับ
เพราะถามว่าสมมติถ้าเราทำแบบนั้นจริงๆเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่เอ้ยวันนี้เราไม่อยากเขียนนะเอ้ยวันนี้เราไม่ส่งต้นฉบับมันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะสมมติคุณคิดว่าถ้าคุณเขียนในหนังสือพิมพ์เล่มดังเล่มหนึ่งแล้วเป็นคอลัมน์ประจำคุณจะส่งบ้างไม่ส่งบ้างมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ถูกป่ะครับหรือว่ารายการข่าวเขาเคยมีเจ็ดโมงเช้าวันนี้คุณบอกขี้เกียจเดี๋ยวแปดโมงเช้าแล้วกัน
อืม ไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมเห็นผมเห็นไงว่าสิ่งที่ผมทำมันใหญ่ผมก็เลยต้องทำให้มันเหมือนเป็นแบบเป็นมีเดียจริงๆเลยเป็นมีเดียจริงๆเลย
เป็นทางการเป็น media เป็น publisher เป็นสื่อสักสื่อหนึ่งทีวีสักช่องนิตยสารที่ต้องมาตรงเวลา
ถูกถูก ถูกต้อง
เหมือนรายการเรื่องเล่าเช้านี้หกโมงครึ่งต้องมาคือต้องมาทุกวัน
ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ
นี่คือกระบวนกระบวนการการสร้างวินัยด้วยป่ะครับ
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ พอทำไปปุ๊บตอนแรกมันจะยากแต่ทำไปเรื่อยมันจะง่ายเพราะว่ามันเป็น
อืม
habit เราละมันเป็นนิสัยเราละ
อืม
นะครับเอามีใครคอมเมนต์ยังไงเพิ่มเติมไหม
โอเคคุณคีรัตยาครับ
อืม
สมบัติพันธ์ถามว่าเราควรตั้งเวลากี่โมงคะ แล้วจำเป็นไหมต้องทุกวันอาทิตย์หนึ่งสามสี่วันแบบนี้ได้หรือเปล่า
จริงๆผมว่าถ้าทุกวันได้จะดีนะครับ
ครับ
เอ่อ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเต็มไปหมดเลยคือไม่แน่ว่า สามสี่ วันคนก็ลืมคุณแล้วนะ เพราะว่ามีสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมาตลอดอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งอ่าน อีเมลหนึ่งเออเพิ่งดูวิดีโอของของเบรนดอนเบอร์ชาร์ดนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
infopreneur แบบว่า number one ของโลกเลย เขาแนะนำด้วยซ้ำไปนะครับว่าถ้าคุณมีแรงไหวนะควรจะโพสต์อย่างน้อยวันละสี่ครั้งนะ
อืม
เออเขาบอกว่าสม่ำเสมอสี่ครั้งนะครับมันจะทำให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่ตามคุณเนี่ยเขาเขาจะเริ่ม เอ่อเห็นเห็นโพสต์ของคุณเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะผูกพันทีนี้ถามว่าเวลาไหนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วแต่ character ของเพจ นะครับแล้วก็ถ้าคุณทำไปสักพักมันจะเข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านได้ถูกไหมมี insight มีอะไรพวกนี้จะรู้ว่าคนเนี่ยมามาในเพจของคุณ
ใช่ครับไปดู insight ได้
เอ่อเวลาไหนเยอะสุดนะครับอย่างผมเนี่ยเข้าไปดูแล้วเนี่ย
ครับ
มันแทบจะเท่ากันตลอดเวลาเลยยกเว้นใช่ยกยกเว้นหลังเที่ยงคืนไปแล้วซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่
จริงเหรอครับโอ้
prime time อ่ะ
ครับ
มันเป็นยาม time ละ
ยามตาม
นะฮะ <laughs> มันเป็นยาม time
อ๋อถ้า target เราไม่ใช่ยามก็ไม่ควร
นะฮะ ถูกถูกถูกนั่นแหละนะครับ
เออโอเค
เพราะนั้นก็อยู่ที่เอ่อ character ของของเพจของคุณนะครับว่า คนเข้ามาตอนไหน เนาะสองข้อแล้วนะ
อืม โอเคครับ
ข้อแรกคืออะไรเรา what's in it for me นะครับดูว่า เอ่อมันมีประโยชน์กับคนอ่านของเรายังไงหรือว่าคนที่ดูดูเรายังไงแต่ข้อสองก็คือว่า
อืม
เป็นลักษณะของการที่นัดเวลามาตรงต่อเวลา consistency
ครับสม่ำเสมอ
นะครับ สม่ำเสมอถูกต้องข้อสุดท้ายเนี่ยผมว่าเหมาะกับคน
เดี๋ยวขอตอบคำถามนิดนึงพี่บอย
อ่าได้ได้ได้
นะครับถามว่าถ้าเราต้องการสร้างคอนเทนต์ให้ครอบคลุมผู้อ่านทุกระดับเลยควรใช้ภาษาหรือ ทริคที่ดีอะไรครับ ถ้าสร้างคอนเทนต์ให้ครอบคลุมทุกคนเลยโอ้โหตายแล้ว
ผมว่ายากนะเนี่ย
เออ
คือคือยุคนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่า
อย่างพี่บอยทำคอนเทนต์ได้ครอบคลุมทุกคนได้ไหมครับ
ผมว่ายากนะผมผมคงเป็นคนละคอนเทนต์กับกับพวกเอ่อรีวิวของเล่นอะไรเงี้ยไม่น่าใช่ละ
<laughs> ครับผม
เออนะ คือผมว่ายุคนี้ถ้าใครบอกว่าทำคอนเทนต์หรือทำอะไรบางอย่างให้ทุกคนเนี่ยจริงๆแปลว่าเขาคิดไม่ออกนะ
อืม
ทุกคนแปลว่าคุณไม่ได้สักคนเลย
โอ้ทุกคนเมื่อคุณจับตลาดทุกคนแปลว่าคุณจะไม่ได้สักคน
ไม่ได้สักคนเลยแต่คุณจับได้บางคนก่อนเดี๋ยวคุณจะขยายออกไปนั่นแหละครับไม่แน่คุณอาจจะได้ทุกคนก็ได้แต่คุณต้องเริ่มจากบางคนก่อน
ครับ
นะครับเริ่มจากบางคนก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ถามมานะผมว่าคุณไปไปไป narrow ไปทำให้มันแคบก่อนดีกว่าว่า คุณเอาคนกลุ่มไหน เนาะ
อืม
ดีกว่า
โอเคครับ เมื่อกี้คุณป่านครับเขาบอกว่าที่คุณป่านบอกว่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเริ่มต้นจากหนังยางล้างใจเลยเมื่อก่อนก็จัดมาระดับหนึ่ง
ฮะ ฮะ
แต่พอเขาเริ่มจับความรู้สึกตัวเองได้ระดับกลางๆแล้วอย่างเวลาเราโกรธเนี่ยมันมีหนึ่งถึงสิบระดับตอนนี้เราสามารถ
อืม
stop ได้ตั้งแต่ระดับห้าระดับหกแล้วไม่ปล่อยถึงสิบเพราะหนังยางล้างใจเลย
โอ้โห สุดยอดมีการระงับความโกรธได้ด้วยเลเวลนะครับเลเวลนะครับ
อืม
แต่อย่าไปอัดอั้นมากนะเดี๋ยวมันระเบิดออกมานะคุณไปหาที่ระบายแต่ว่าไม่ได้หมายถึงไปไปโกรธอะไรคนอื่นนะไปหาที่ระบายก็ไปเล่นกีฬาไปอะไรพักผ่อนอะไรบ้างนะครับ
เออ อืมโอเคครับข้อหนึ่งข้อสองผ่านไปครับข้อที่สามครับพี่บอย
อืม อืม ข้อสามเนี่ยข้อสุดท้ายนะครับที่จะทำให้ เอ่อเกิด Organic Reach ของคุณเนี่ยนะครับเยอะผมว่าคุณต้องนึกว่าคนยุคนี้มีสิ่งเร้าใจสิ่งสนใจรบกวนเยอะแยะไหมเพียบ
มากครับ
นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าแสดงว่าสิ่งที่คุณเขียนสิ่งที่คุณจะพูดออกไปเนี่ยดีที่สุดเลยถ้าเกิดคุณสามารถทำให้มัน เอ่อเขาเรียกว่า compact นะครับเล็กสั้นขยันซอย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแปลว่าอะไร
อื
มันแปลว่าอะไรครับคุณเขียนเฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆเขียนเขียนที่เขาสามารถอ่านจบในระยะเวลาแบบ
ม
เอ่อไม่นานนะครับจริงๆต้องบอกว่าอย่างอย่างครูชัยเนี่ยเป็นคนที่ผมมหัศจรรย์มากนะคือครูชัยเป็นคนที่เขียนยาวมาก
โคตรยาวโคตรพ่อโคตรแม่ยาวครับผม
โคตรยาวแต่ผมจะบอกว่าผมอ่านทุกอันเลย
โอ้คุณขอบคุณ
นะมันสุดยอดมากซึ่งอันนี้ผมว่าเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเว้นเขาไว้สักคนนะเขาขายหน้าตา
อ่าฮะ เออ <laughs> โอเคครับ
เพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมผมสังเกตมาหลายทีแล้วว่า บางอันเนี่ยเขียนยาวมากผมใช้เวลาคิดเขียนเป็นชั่วโมงเลยบางอันเขียนสั้นกว่านั้นเขียนนิดเดียวยังไม่กี่บรรทัดปรากฏคนแชร์มหาศาลนะครับเนี่ยอย่างล่าสุดผมเขียนไปวันสองวันที่แล้วเนี่ย
อืม
คนคนไลค์ไปประมาณ ห้าพัน ไลค์ไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับแล้วก็คนแชร์อีกเป็นพัน
อืม โอ้โห
ผมเขียนสั้นๆ แค่ว่าอย่าเลือกงานที่มันให้เงินคุณอย่างเดียวแต่ไม่ให้เวลา
อืม
จงเลือกงานที่ให้เวลากับคุณแล้วเงินพอใช้เพราะเวลาเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีเวลานั่งคิดพอคุณมีเวลานั่งคิดคุณก็จะทำเป็นเงินได้
อืม
ผมเขียนประมาณแค่นี้ครับ
ประมาณไม่กี่บรรทัดกี่บรรทัดได้ครับ
ไม่กี่บรรทัดเอง ผมว่าเต็มที่ก็ไม่น่าถึงสิบบรรทัดอะ
อืม
ในขณะที่ปกติเราเขียนกันเป็นพืชยาวๆใช่ไหมครูชัยนี่เขียนที
ใช่ครับ โอ้เขียนเขียนแม่ง
ผมบทความเดียวบทความเดียวรวมเล่มได้เลยบทความเดียว
ลองอ่านเป็นชั่วโมงอ่ะ โอ้โอเค ครับผม
นะนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นผมแค่กำลังจะบอกว่าข้อสามเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำให้มัน compact ได้
อืม
โดยเฉพาะนะสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ย คุณไม่ควรจะเขียนอะไรที่มันยาวๆ เพราะเขายังไม่รู้จักคุณเลย เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเวลาของเขาเนี่ยมาแลก กับสิ่งที่คุณเขียนหรือเปล่า สิ่งที่คุณโพสต์หรือเปล่า
อืม
มันคุ้มหรือเปล่า
เวลาเขามีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวจริงๆครับเขาไปดูอย่างอื่นดีกว่าไหม
อืม อ๋อ
เขาไปดูคลิปอะไรต่างๆนานาที่มันตื่นเต้นกว่านี้
ครับ อืม
น่าจะดีกว่าถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสามที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าทำให้มัน compact เขียนให้มัน ตรงประเด็นเลยนะครับ เหมือนที่เมื่อกี้ครูชัยพูดคำนี้เหมือนกันก่อนที่เราจะไลฟ์กันเนี่ยนะครับ ก็คือ strong start smart stop
ครับ
นะซึ่งก็ผมได้พูดไว้ในคอร์ส เขียนไม่กี่คำทำเงินกว่า
ใน Skill Lane ไปดูกันได้
เออนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสามข้อนะ
นะครับ อือฮะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คนอยู่กับเราทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับวันนี้มีโอกาสน้อยครั้งมากที่ผมจะเจอนักเขียนระดับ
อืม
เซเลบริตี้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์จะมาเจอกันที่คอร์ส Content Marketing ซึ่งเต็มแล้ว
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าโอกาสน้อยครั้งที่จะมาถามสดๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนนี้ใครพร้อมอยากถามอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอบกันนะครับ เอามีคนถามมาแล้ว เดี๋ยวก่อนที่สรุปช่วงท้ายกันนะ
อืม
คุณ อินทัช นะครับ ถามว่า Personal Branding ไปพร้อมๆกับขายของไปพร้อมๆกันได้ไหมครับ หรือว่าควรจะแยกเพจกันเลย อย่างสมมุติว่าเขาขายครีมอยู่ครับพี่บอย
อืมอืม
แล้วเขาจะเอาตัวเองเนี่ยเป็นทำ ซี อี โอ Branding ทำ Personal Branding เอาตัวเองใส่เข้าไปเลย
อืม
หรือควรแยกเพจ
อืม
มุมพี่บอยมองว่าไง
อืม ถ้ามุมผมนะผมมองว่าจริงๆมันรวมกันได้แต่ว่ามันอยู่ที่ศิลปะของการที่คุณจะให้น้ำหนักกับมันละ จริงๆมันมี มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับหรือว่ามีบทความบทความหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆคนไม่ได้ซื้อสินค้านะคนซื้อตัวเรานะ
อืม
People buy you นะครับคือแปลว่าอะไรคนเนี่ยถ้าเขาชอบเขาชอบคุณแล้วเนี่ย คุณขายอะไรเขาก็เอาแล้วจริงๆคุณไม่ได้ขายซ้ำเขาจะเขาอาจจะมาถามคุณด้วยซ้ำเลยนะครับว่าคุณมีอะไรขายบ้าง
อืม อืม
เพราะถ้าเขาชอบคุณแล้วเขาเชื่อคุณแล้วเนี่ย ผมว่าอันนั้นเนี่ยมัน
ให้มีผลิตภัณฑ์อะไรเขาก็จะยินดีซื้อเลย
ถูกต้องบางบางคนถามด้วยซ้ำอย่างที่บอกว่าเอ้ยมีอะไรขายบ้างอ่ะ เราอยากซื้อเราอยากจะอุดหนุนเราเรารู้สึกว่าเราชอบคุณมากเลย
อืม ซึ่งพี่บอยมองว่าคนกลุ่มนั้นที่เป็นสาวกเราเนี่ยเขาพร้อมที่จะก้าวข้ามสินค้ามาที่ตัวเราเลยโดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าสินค้าทำอะไรได้บ้างดีไม่ดี
ถูกต้องถูกต้องผมผมว่าผมว่าสุดยอดของธุรกิจนะครับก็คือการเปลี่ยนลูกค้าเป็นแฟนคลับอันเนี้ยถ้าคุณสามารถทำได้ที่คุณจะเปลี่ยน
ราคาเท่าไหร่ อืม
เดิมทีที่เราเรียกว่าลูกค้าแต่สามารถเปลี่ยนเป็นแฟนคลับเนี่ยผมว่าเจ๋งหรือว่าอย่างขั้นสุดๆเลยอย่างที่
อืม
สตีฟจ็อบส์ทำได้กับ Apple ก็คือไม่ใช่แค่แฟนคลับแต่เป็นสาวกเลย
อืม
นะครับอันเนี้ยสุดยอด
วันพี่บอยเชียร์ว่าสามารถทำ personal branding ไปพร้อมๆกับขายของได้เลย
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่างั้น
นะครับคำถามต่อไปตอนนี้มีโอ้มีซูเปอร์สตาร์เข้ามาในไลฟ์ของเราด้วยพี่โซอี้โสภา
ใครนะฮะ โอ้โห
ได้เข้ามาด้วยวันนี้
โซอี้นี่อาจจะต้องบ่นผมแน่ๆเลยเพราะโซอี้บอกว่าพี่บอยมาทำ Facebook Live กันนะครับแต่วันนี้ผมมาโผล่ช่องครูชัยเฉยเลยนะครับ
<laughs>
โซอี้จ๋าพี่ขอโทษ
ครับผม ควรโพสเป็นเพจขายสินค้า ควรโพสต์วันละกี่โพสต์ โอ้คำถามคลาสสิกมาก
อันนี้ใครโซอี้ถามเหรอ
ไม่ใช่ครับคนอื่น
อ๋อหรือว่าโซอี้ถาม
คุณจัสมินครับ ควรโพสต์วันละกี่โพสต์และเนื้อหาของโพสต์ควรมีอะไรบ้าง
คือผมว่ามันไม่มีตัวเลขแบบเป๊ะๆนะ
โธ่ ใช่ครับอืม
เออมันไม่มีตัวเลขเป๊ะๆครับมันอยู่ที่ที่คุณสะดวกแค่ไหนคุณว่างแค่ไหนนะครับคือน้อยไปคนก็จำคุณไม่ได้มากไปมันก็บางทีก็แอนนอยรบกวนเขาเปล่าๆนะครับ
อืม ไม่ใช่ อืมแล้วควรโพสต์อะไรขายของมีมีสูตรการโพสต์ขายของดีๆไหมครับสมมติไม่ได้โพสต์ให้เขาเราโพสต์ขายของ
หมายถึงนะถาถามว่า
สมมติเขาขายของโพสต์ขายของคือขายครีมอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันมีสูตร พี่บอยมีแนะนำว่าโพสต์ยังไงให้มันขายดีมันยากเหมือนกันเนาะ
คือ ผมไม่รู้นะถ้าเป็นมุมผมก็คือผมผมจะเป็น
อืม โอชิน เดี๋ยวชวนโค้ชสองเขาจะมีเข้าตอนท้าย
คน ผมผมจะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ตอนท้าย เดี๋ยวเขาเข้ามาปิดเฟรม
ผมเนี่ยไม่ไม่ชอบที่จะแบบว่าวิ่งหา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกไว้ก่อน
นะครับ อ่าไม่ชอบที่จะวิ่งหา
อือฮึ
พยายามไปพุชลูกค้าว่านู่นนั่นนี่ผมอยากให้เขาเนี่ยเข้ามาหาผมเอง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเขียนคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามผมจะแค่บอกว่าผมมีอะไร
อืม
ผมจะแค่บอกว่ามีอะไร
ไม่ได้ขายแค่บอก just tell don't buy don't sell just tell don't sell
ใช่ถูก ต้องใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเขาสนใจเขาจะมาเอง
อืม
นะครับมันมันไม่เหมือนกับการที่เราพยายามไปพุชเขานู่นนั่นนี่เฮ้ยซื้อหน่อยเถอะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นอันนั้นไม่
เฮ้ยดีจริงๆมันโอ้ยผลิตภัณฑ์ดีขนาดนู้นนี้นั้น
work ถูกถูกถูก
เราไม่ทำอย่างนั้นกัน
ใช่
นะครับ พี่บอยไม่ทำอย่างนั้น
อืม
ผมก็ไม่ทำอย่างนั้น
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าของเราดีจริงแล้วเขาเชื่อมั่นในตัวตนเรา เขายินดีจะซื้อของเราเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวตนเรานั่นเอง
อืม อืม อืมอืม
นะครับ วันนี้พี่บอยให้สามเทคนิค
อืม
สำคัญในการเพิ่ม Organic Reach นะครับ ถ้าเดี๋ยวมีคำถามสุดท้ายเดี๋ยวมาปิดท้ายกันแต่ผมขอสรุปก่อนข้อที่หนึ่งครับ ดับเบิลยู ไอ ไอ เอฟ เอ็ม นะครับโพสต์ของคุณ คอนเทนต์ของคุณเกี่ยวข้องกับเขามากแค่ไหน มีอะไรที่ฉัน ฉันมีมีส่วนร่วม
มีอะไรอยู่ในนั้นสำหรับฉัน
มี มีอะไรอยู่ในนั้นสำหรับฉันบ้าง เพราะว่าคอนเทนต์เดี๋ยวนี้พี่บอยเชื่อว่าสงคราม
อืม
news feed ที่เราต้องแข่งกับนิ้วโป้งปุ๊บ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 
อืมอืม
ไอ้นี่ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเขาดูแล้วว่าโพสต์ของเราเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
อืม
เขาไม่มีทางกดดู
ถูก
สองครับ ความสม่ำเสมอ consistency is the king เลย
อืม
นะครับ พี่บอยโพสต์อย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละหนึ่งโพสต์ทุกเจ็ดโมงเช้าทุกเจ็ดโมงเช้า
ใช่ ยกเว้นเมื่อเช้าเนี่ยผมลืมโพสต์อุบาทมาก
อ้าว โอ้ตายแล้ว คุณพระคุณเจ้า จริงๆเรื่องนี้ไม่น่าบอกกัน นะครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรเราถือว่าตีต่างว่าเราโพสต์กันทุกเจ็ดโมงเช้าซึ่งทุกเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
เออเออเออ
ทุกคนที่เป็นแฟนคลับพี่บอยจะมารวมตัวกันโดยนัดหมาย
อืม
ไม่ใช่มีได้นัดหมายมาสองร้อยสิบคนวันมาครับบูชาไม่ใช่
เออ
มารวมตัวกันมาพร้อมใจกันแชร์ พร้อมใจกัน
อืม
สร้างกระแสกันให้รื่มเลยทีเดียว
อืมอืม
และอันที่สามครับ อันที่สามคืออะไรนะพี่บอย
อันที่สามนี่ก็คือ compact ครับเป็น compact content ก็คือว่าเล็กสั้นขยันซอย
เล็กสั้น เล็กสั้นขยันซอยเดี๋ยวนี้คนเวลาจำกัดจำเขียนเหลือเกินทำอะไรพุ่งตรงให้เข้าประเด็นเลย
อืม อืม
อะไรตัดได้ตัดอย่าไปน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเรง
อืม อืมอืม อืม
นะครับ คนออนไลน์เนี่ยใจร้อน ทุกอย่างต้องเร็วต้องกระชับต้องสั้น
อืม
และนี่คือหัวใจนะครับ ในการสามเทคนิคขั้นเทพในการสร้าง Organic Reach นะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายคำตอบคำถามอีกไม่เกินห้านาทีนี้ นะครับ
อ่านไม่ออกอะไร ผมก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดีนะเขียนว่าอะไร
คอนเทนต์บรรทัดแรกเอาให้โดนเลยได้ไหมครับ
อ้าวมันดีสิบรรทัดแรกเอาให้โดนมันก็ต้องดีอะ
หมายถึง หมายถึงขายของเอาขายแม่งบรรทัดแรกเลย
โอ้ยมันไม่ไม่ใช่นะ
เขาบอก
ให้โดนใจให้โดนใจ
อย่างสมมติเขาบอกว่าคุณกฤษดาถามว่าอย่างบางทีคอนเทนต์นี้เรานำเสนอโปรโมชั่น เราจะโปรโมชั่นขึ้นบรรทัดแรกเลยไหมหรือว่าควรจะ ตะล่อมอะไรก่อน
อ๋อโอเค
ประมาณนี้ป่ะครับ
เอ่อ เอาโปรโมชั่นขึ้นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าสุดท้ายปลายทางมันคือการขายของเนี่ยบางทีโปรโมชั่นนี่ก็เป็นอะไรที่กระตุกคนได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร นะครับแต่โปรโมชั่นปุ๊บ ก่อนที่คุณจะอธิบายรายละเอียดคุณอาจจะบอกถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาก่อนก็ได้นะครับ แบบนั้น
โอเค วันนี้เรา live from ร้านเลโทคาเฟ่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับงานสัปดาห์หนังสือ
เออ
วันนี้ได้ขอบต้องขอบคุณพี่บอย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้รับความรู้กันอย่างแบบโอ้โหเป็นเกียรติเป็นศรีกับเพจผมบ้างมากๆเลย และยังมีโต๊ะข้างๆครับ เดี๋ยวให้เขามาปิดท้ายหน่อยยังมี super guest อีกสองคนซึ่งมากินข้าวกันแต่ว่า
เฮ้ยมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้มาคุยอะไรมาโชว์ตัวเฉยๆ
สุดยอดเลย
นะครับ เดี๋ยวฝากผลงานนิดนึงครับของพี่บอยตอนนี้มีหนังสือถนนพัฒนาการ
อ่ะนี่ไงโชว์เสื้อด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นะฮะใส่เสื้อมาด้วยใส่เสื้อมาด้วย
นะครับถนนพัฒนาการเล่มล่าสุดเป็นยังไงครับพี่บอย
อันนี้เป็นเขาเรียกผลงาน masterpiece ของผมเลยนะครับผมทำออกมา limited เป็น box set เลยนะครับครูชัยจัดไปแล้วสามชุดใช่ไหมนะครับ
สามดอกหมดไปเกือบหมื่นไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงไม่ได้แพงขนาดนั้น
ประมาณสี่ห้าพันครับผม
นะครับก็เป็น box set ซึ่งเป็นหนังสือซึ่งทำแบบออกมาเป็นปกแข็งเล่มใหญ่เลยแล้วก็มี audio book อยู่ในนั้นสี่แผ่นด้วย นะครับก็
อืม หาซื้อได้ที่ไหนครับหาซื้อได้ที่ไหน
ครับ จริงๆไม่มีขายทั่วไปเลยนะครับจริง
อ้าวเฮ้ยแล้วมาโปรโมททำไมพี่บอย
ไม่มีขายทั่วไปนะครับไม่มีขายทั่วไปซื้อได้ที่ผม
อ้าว ไม่ยิงเหรอครับ
ซื้อที่ผมไง
อ่าซื้อที่ไหนครับพี่บอย
เออเดี๋ยวเอาเบอร์ผู้ช่วยผมไปแล้วกันนะครับศูนย์
อ่าซื้อได้ที่
แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด เจ็ด ห้า
อีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด เจ็ด ห้า
ตรงนี้ไม่มีครับต้องฟังเอาอีกรอบหนึ่งผมพี่ตรงนี้ไม่มีอีกรอบหนึ่งพี่บอย
ไม่ เออไม่มีไม่มีศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด เจ็ด ห้า
อันนี้มัน limited จนกระทั่งไม่มีขายครับ
นะครับ ไม่มีขายครับไม่มีขายไม่มีขาย
ไม่มีขายตามร้านซื้อทั่วไปต้องโทรไปสั่งซื้อเท่านั้น
โทรไปสั่งซื้อเท่านั้นนะครับถ้าโทรมาภายในสิบนาทีนี้
โอ้ ทำไมครับไม่รับเพราะว่าแม่งเลิกงานอยู่
เออถูกต้อง
จะสามทุ่มแล้วไม่รับโทรวันจันทร์วันอะไรอย่างนี้ไปนะครับวันนี้มีแขกพิเศษอีกสองท่านมาฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
เอามา
นะครับขอเสียงปรบมือ ต้อนรับครับโค้ชเอมมี่ครับกับโค้ชสองภาสกรครับผมโอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะ
นี่ขอแนะนำครับโค้ชเอมมี่นะครับเป็น
นี่ครับเอมี่
เอมมี่นี่ครับเป็นซูเปอร์สตาร์สาว
โอ้เอมมี่เดี๋ยวนี้ตัดผมสั้นนะโอ้โห
เป็นซูเปอร์สตาร์สาวแห่งวงการ digital marketing นะเป็นเจ้าของหนังสือ
ค่ะ พลิกสูตรไลฟ์ใส่ปิงออนไลน์ค่ะ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับรบกวนฝากผลงานนิดนึง
ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่จะสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ให้แข็งแรงนะคะ การเริ่มต้นนะคะ personal branding นะ แล้วก็แบรนด์สำหรับ เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทมหาชนด้วย
โอ้โหตอนนี้หาซื้อนะซื้อหนังสือได้ต้องมีขายไม่มีขายอีกไหมครับมีขาย
ไม่มีตามนั้น
มีค่ะมี
นะครับมีขายแต่พี่บอย
เฮ้ย
ยังมีอยู่
ไม่มีขาย
นึกว่าหมดเร็ว
นะคะตามร้านหนังสือทั่วประเทศไทย
มีขายตามหนังสือทั่วไป
เออ
อ่
โอเค
ครับผม
า
และนี่ครับหนังสือที่ออกมาใหม่ล่าสุดโค้ชสองภาสกรครับเป็น action coach อันดับต้นๆของประเทศไทยกับหนังสือ
ครับผม เอ่อเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำครับผม
โอ้ยังไงครับยังไงยังไง
ก็คนเราชอบมีขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวค่อยทำรออารมณ์หน้าที่ผมของและหนังสือเล่มนี้คือทำให้ลงมือทำแล้วก็บอกอของเล่มนี้เนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ
นั่นคือ
<laughs> พี่บอยวิสูตรนี่เองนะฮะ
พี่บอยวิสุทธิ์ที่ไม่มีหนังสือขายนี่เองนะครับต้องโอเค
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเควันนี้ครับพวกเราสี่คนครับกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานสัปดาห์หนังสือขอลาไปก่อนกับ เอ็ม บีเอ็ม
ครับ
ไอ บี Live รอบพิเศษแล้วเจอกันครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
สวัสดีค่ะ
บสวัสดี
ผม
บ๊ายบาย
ครับ Finish เร็วสิ Finish บ๊ายบาย